สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
ครีม 91E ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม 91E
เมื่อสถานการณ์โควิด -19 เริ่มผ่อนผันลูกทุ่งสาวสาย entertain เจเน็ต เขียวก็ไม่รอช้า เปิดสิคะ เปิดร้านเจเน็ต เขียวเตี๋ยวเรือแล้วจ้า
สวัสดีค่ะเจเน็ต เขียวค่ะ กลับมาจากโคราชแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ กลับมาขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ปิดไป2 เดือนกว่านะคะ กลับมาฉีดวัคซีนแล้วก็ รอขายนะคะ ดูสถานการณ์แล้วตอนนี้ขายแล้วค่ะ เปิดแล้วนะคะ
แล้วลูกค้าเป็นไงบ้างครับตอนนี้
นี่ ลูกค้าตอนนี้ก็เริ่มจะเข้ามาแล้วค่ะ เริ่มทราบแล้วในห้องแอร์ก็มีแต่เราจัด social distancing นะคะ ห่างกันพอสมควรนะคะ ทุกคนจะเว้นระยะห่าง ให้คุณลูกค้า
มีทั้งโซนแอร์โซน open air
มีโซนแอร์โซน open air นะคะ อันนี้จะมีน้ำผุดน้ำหยดมีปลาช่อนให้ดูด้วยนะคะโซนของเรามีก๋วยเตี๋ยว
อ่า
มีข้าวหน้าหมูตุ๋นหน้าเนื้อตุ๋นนะคะ แล้วก็มียำค่ะ มีส้มตำค่ะ ตบท้ายมีน้ำเรานี่มีน้ำเก๊กฮวย น้ำลำไยน้ำผึ้งมะนาวน้ำผึ้งแล้วปิดท้ายด้วย เฉาก๊วยนมสดค่ะ อย่าลืมนะคะ แวะมาร้านเจเน็ต เขียวเตี๋ยวเรือยำตำเตี๋ยวเขียวเสิร์ฟเองไว้รอรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า ชิมก่อนแล้วค่อยปรุงนะคะ มาเลยนะคะซอยวัดลาดประดุกค่ะ อยู่ติดๆกับปั๊มปตทนะคะเยื้องๆกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ร้านเจเน็ต เขียวเตี๋ยวเรือค่ะ
เอาเลขเข้ามาเลขเข้ามา ใครที่อยู่แถวแถวนนทบุรี หรือผ่านไปผ่านมาแถวนั้น อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย